สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับผม เจอกันแล้วครับวันนี้ยี่สิบสามมกราคมครับ หายไปนานเหมือนเดิมพี่น้อง สิ่งแรกที่จะบอกวันนี้นะครับ โควิดพี่น้องครับ โควิดกลับมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับในกรุงเทพระบาดกันเลยนะครับ ก็ให้พี่น้องระวังตัวด้วยนะครับผม ป้องกันเอาไว้พี่น้อง วันนี้เดิมทีว่าจะมาปลูกไม้ครับปลูกรากตะขาบนะครับที่แขวนไว้ข้างบนนะครับ พอมาดูไม้ไม้ไม่บานพี่น้อง โฟลารี่นะครับนี่ ดอกไม่บานให้เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าจะ เปลี่ยนดินให้ใหม่พี่น้องครับเปลี่ยนกระถางใหญ่กว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนกระถางให้ปุ๋ย รอดอกใหม่ ดอกนี้ก็ปล่อยไปครับเนี่ย เดิมทีดอกเยอะนะครับแต่ดอกไม่บานพี่น้องดอกไม่บาน ก็เลยจะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เลยนะครับผม ก็จะได้เอาออกไป สู่แสงแดดนะครับไม้ไม่โดนแดดด้วยครับตรงนี้ ยังไม่ได้จัดเตรียมที่ใหม่ครับ ก็จะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดู ดอกไม้ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับพี่น้องครับ ชวนชม ดอกซ้อนนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาดูนี่เลยครับพี่น้อง บานวันแรกครับนี่ มีอยู่สองดอกบานแล้วหนึ่งดอกนะครับ นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ สำหรับชวนชมนะครับ มันเป็นชวนชมดอกซ้อนพี่น้องนะครับความสวยงามก็ จะมีเยอะ นะครับ จะสวยมากกว่าดอกเดียวนะครับ ดอกชั้นเดียว ดอกซ้อนก็จะสวยกว่าดอกชั้นเดียวนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นเชอร์เบตนะครับพี่น้องครับ ก็เป็น ลูกไม้อีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่เหมาะแก่การ สะสมนะครับ เชอร์เบตนะครับ ข้อถี่นะครับกิ่งเขามีข้อถี่มากครับพี่น้องครับเนี่ย เชอร์เบตนะครับก็ดอกสวยดี นี่ครับ ถ้าเทียบกันกับ ขอให้รวยนะครับเดี๋ยวผมเอาขอให้รวยมาเทียบให้ดู ขอให้รวยเรานะครับ นี่บานมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ จากดอกเต็มต้นตอนนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็เป็นสีขาวนะครับสีขาว สีขาวก็ไม่ค่อยจะบานครับโดนแมลงเล่นงานหนักครับ ช่วงนี้ก็ใช้ ยาสีฟัน ผสมน้ำยาเส้นนะครับเอายาเส้นไปแช่น้ำ เอามาผสมกันนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำส้มควันไม้นิดนึงนะครับให้มันเหม็น เอาไปฉีดพ่นนะครับฉีดพ่น ก็ได้ดูดอกมาจนทุกวันนี้นะครับพี่น้องครับ ก็ดอกไม่ค่อยร่วงนะครับแต่ว่าหนอนมันเล่นงานหนักเกินไปนะครับ พวกหนอนพวกแมลงนะครับ เอามาเทียบให้ดูนะครับนี่ เชอร์เบตสีเขาจะ สีจางๆนะครับสีจางๆไม่เข้มนะครับไม่เข้ม ไม่เหมือนขอให้รวยนะครับนี่ขอให้รวยนะครับ ถึงจะเป็นดอกชั้นเดียวนะครับแต่ขอให้รวยก็เป็นดอกไม้ที่ควร จะมีไว้นะครับนี่ สะสมไว้พี่น้อง ขอให้รวยนะครับนี่ก็เชอร์เบต เทียบกันแล้วก็โอเคครับนะ ไม่ตัดกันเท่าไหร่ครับ ถ้าจะทำแฟนซีนะครับ เชอร์เบตจะต้องเอาออกห่างๆอยู่คนละฟากฝั่ง กับขอให้รวยนะครับ เพราะดอกเขา มันไม่ตัดกันนะครับ เชอร์เบตของเรานะครับ สวยนะครับเชอร์เบตสวยพี่น้อง เหมาะแก่การสะสมนะครับ ขอให้รวยก็สวยงามนะครับสวยงาม แล้วก็มีเฟอร์รารี่ด้วยนะครับตัวเล็กๆอยู่ด้วยกันพี่น้อง เฟอร์รารี่ก็ ดอกมาช้าเหลือเกินนะครับ พอมีดอกหน่อยก็ไม่บานพี่น้องหนอนเล่นงานพี่น้องครับ ถ้าดอกดกดอกสวยก็ต้องยกให้บาร์บี้นะครับบาร์บี้ครับ บาร์บี้ให้ดอก เป็นพุ่ม ดอกเยอะมากนะครับบาร์บี้ ไม้จะสมบูรณ์ ไม้จะมีดอกก็ต้องเป็นไม้ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เราไปเร่งอะไรมากก็ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบาร์บี้นะครับดอกบาร์บี้ เราเคยเห็นแต่ดอกบานๆนะครับ วันนี้มาดูช่อดอกของบาร์บี้นะครับ นี่เลยพี่น้องครับ จะให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ดอกบาร์บี้นะครับพี่น้องครับ เป็นช่อดอกดอกเป็นช่อเป็นพุ่มนะครับ เจ้าบาร์บี้นะครับ นี่ก็อีกช่อหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็อีกช่อหนึ่งนะครับ ไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่ บาร์บี้นะครับ ไม้ลักษณะบาร์บี้นี้นะครับ ถ้าขายก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับต้นเดียวนะครับ สี่ร้อย ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยครับ เพราะว่ากิ่งเขาเยอะนะครับ กิ่งเยอะไม้สมบูรณ์ ไม้พร้อมจะออกดอกนะครับก็สวยดีนะครับสวยดี นี่ก็ไม่บานเลยครับนี่พี่น้องครับ นี่นะครับผม ไม่บานเลยนะครับ เหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับผม เหลืองเพิ่มทรัพย์ ก็จะมาเปลี่ยนดินให้เลยครับสำหรับเฟอร์รารี่นะครับ วันนี้ต้องเปลี่ยนดินใหม่ครับ สำหรับการเปลี่ยนดินนะครับ พี่น้องก็จริงๆต้องงดน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันแตกออกจากรากนะครับพี่น้องครับ เราอย่าไปรดน้ำนะครับถ้าจะเปลี่ยนดิน เวลาลกยกออกจากกระถางมันง่ายนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเศษไม้ครับนี่ เศษไม้ครับ ผมก็เอามารอง เอามารองก้นกระถางครับพี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มะพร้าวสับ ใหญ่อย่างเดียวพี่น้อง เศษไม้กิ่งไม้ มันสามารถรองก้นกระถางได้นะครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนหา ครับ วันนี้ไม่มีโฟมครับไม่ได้เอาโฟมมา ก็ใช้เศษไม้ครับนี่ แล้วก็มาป้องกันไม่ให้ดินมันไหลออกจากกระถางแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ให้ ให้น้ำมันระบายออกไปได้ดีนะครับผม จากนั้นเราก็ ใช้ดินที่เราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับดินที่เราเตรียมผสมมาครับผมผสมไว้นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นดินถุงทั่วไปนะครับดินธรรมดา มะพร้าวสับเล็กนะครับ พี่น้องจะใส่ขุยมะพร้าวด้วยก็ได้นะครับ ดอกมันไม่บานครับพี่น้องครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนดินให้เลยนะครับนี่ เฟอร์รี่ครับ จริงๆเราไม่ควรไปเอาน้ำมาลดมันนะครับนี่ถ้าเราจะเปลี่ยนดินนะครับ ถ้าเราลดน้ำแล้วเวลาเราเปลี่ยนดินนะครับ มันแตก ก่อน ก่อนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ ต้องงดน้ำด้วยนะพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องทำตามผมนะครับเนี่ย พี่น้องงดน้ำเอานะครับ เปลี่ยนดินแล้วดินมันแตกนะครับพี่น้องครับเราไม่ได้งดน้ำมันนะครับ การเปลี่ยนดินให้ชวนชมต้องงดน้ำนะครับพี่น้องครับอย่าให้ดิน เปียกนะครับเวลาเราเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางใหม่มันจะ ดินมันจะแตกออกจาก มันไม่จับกันเป็นก้อนนะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมารดผมก็จะเอาออกแดดครับ เป็นอันเสร็จพิธี ผมทำไม่ยุ่งยากพี่น้อง ทำให้มันยากมันก็ยากครับ แต่บอกก่อนนะครับก่อนจะเปลี่ยนดินให้ชวนชมนะครับพี่น้องต้องงดน้ำนะครับผม นี่นะครับ ดอกมันไม่บานนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับผมพี่น้องครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาดูดอกไม้ตัวใหม่ของผมนะครับ เชอร์เบตนะครับ ดอกสวยๆนะครับ พร้อมกับ เปลี่ยนดินให้เฟอร์รารี่นะครับดอกมันไม่บานพี่น้อง ก็ต้องเปลี่ยนดินใหม่นะครับเปลี่ยนดินให้ใหม่ ดินไม่ดี ปุ๋ยไม่มีกินนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนดินให้ใหม่ เชอร์เบตนะครับเปิดตัวแล้วนะครับพี่น้องครับเนี่ย เอาไปไว้ในแดดนะครับ เวลาชวนชมมีดอกนะครับ อยู่แต่กับแสงแดดเขาก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าดอกเขาแข็งแรง เดี๋ยวน่าจะไม่ถึงอาทิตย์ครับดอกตัวนี้น่าจะร่วงแล้วแหละ เชอร์เบตของเรานะครับ นี่เทียบกันเลย ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนานๆผมจะมาทีหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ